สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touchindy channel นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบนาทีออกจะมืดนิดนึงนะครับ พอดีเลย วันนี้ ได้เดินทางกลับบ้านเนาะต่างจังหวัดจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอสังขะนะฮะวันนี้เลยติดจักรยานไปด้วยนี่ วันนี้จะพา เพื่อนๆนะครับ ปั่นไปวัดเขาศาลาครับของวัด หลวงปู่เยื้อนนะครับวัดเขาศาลาอำเภอบัวเชดนะฮะแล้วตามไปดูกันนะครับผมอากาศตอนนี้ก็ หนาวครับ สิบหกองศานะฮะ โอเคตามไปดูกันครับผม ครับ บรรยากาศ บน เขาศาลานะครับตอนนี้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆข้าง อันนี้คือจุดชมวิวด้านบนนะครับขึ้นมาถึงแล้ว เนาะนี่ ย้อนแสงนิดนึง บรรยากาศ นะครับ นี่ จักรยานคู่ใจผม พาขึ้นมาข้างบนมันนี่ เดี๋ยวจะพา เดินชม เนาะ บรรยากาศ มี เจ้าแม่ กวนอิมเนี่ยอยู่ด้านบนนั่นนะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งครับบรรยากาศกัน อันนี้คือ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศกัมพูชาเนาะตรงข้ามเขา มองเห็นไกลๆ นะครับเดี๋ยวพา ขึ้นไปชมด้านบนอีก อันนี้บรรยากาศนะฮะจุดชมวิว วัดเขาศาลา หมอกสวยเลย ตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที นะครับ ไปครับเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนต่อนี่ ใครมาเที่ยวบัวเชดก็ แวะมาครับออกจากตัวบัวเชดมาประมาณสิบกิโลได้ นะ วัดเขาศาลาของหลวงพ่อเยื้อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมข้างบน บรรยากาศเนี่ยฮะ อากาศ ช่วงเช้าก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นะ มีนักท่องเที่ยวมา สวัสดีครับ บรรยากาศ อันนี้คืออ่า เจ้าแม่กวนอิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบน จุดชมวิว ดูครับบรรยากาศเนาะนี่ นักท่องเที่ยวมากลุ่มแรกมาครับเนี่ยเห็นขึ้นมา รถยนต์คันหนึ่ง นี่ฮะเจ้าแม่กวนอิม เนาะ โอ้โห ขยะหมานั่นจะคุย อากาศด้านบนนะครับนี่อีกจุดหนึ่ง ดูกัน เจ้าแม่กวนอิม เนาะ บ้านเฮามีอย่างน่าเที่ยวหลายครับ แวะมาผู้ใดมีโอกาสได้มาบัวเชดเนาะ เดี๋ยวเขาจอดกัน นี่บรรยากาศ ให้เบิ่งครับโอ้ เห็นบ่ หน้าผาเลยนะนี่ ว้าว นี่ครับ บรรยากาศ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ มีโอกาสครับผู้ใดได้มา เที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะครับมีโอกาสได้แวะเวียนขึ้นมาทางบัวเชดนี่ก็แวะมา เที่ยวมาชมครับวัด เขาศาลาครับจุดชมวิวสวยบรรยากาศ ดีครับมาตอนเช้านี่สิดีมากเลย อ่าบ่ฮ้อนปานใดครับ นะครับ ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่ได้เดินทางมา จังหวัดสุรินทร์นะครับผ่านมาทางอำเภอบัวเชดนะ หรือจะไปช่องจอมก็ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแล้วก็วัด ไพรพัฒนาครับของหลวงปู่สวงนะ เส้นนี้มันก็วิ่งถึงกันได้มันเดี๋ยวนี้ถนนมันดีแล้วนะครับก็แวะมาเที่ยววัดเขาศาลา นะครับเป็นอีก จุดหนึ่งไฮไลท์หนึ่งที่ น่าเที่ยวครับ มีจุดชมวิวสวยๆนะครับนี่เห็นไหม จุดชมวิวที่สวย มีพระพุทธรูปมี อ่า อะไรนะวัตถุมงคลให้เช่าบูชากันนะครับ ดู สวยมากเลยบรรยากาศนะตอนเช้าๆนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ อ่า น่าจะแปดโมงเท่าไหร่แล้ว โอ้ยังไม่ถึงครับเจ็ดโมงห้าสิบอยู่ นะครับดู บรรยากาศ เดี๋ยวผมขออนุญาต กลับ พระไหว้พระก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางกลับ ตอนนี้ปั่นลงมาจากเขาวัดเขาศาลาแล้วนะครับ พักเติมพลังก่อน นี่สปอนเซอร์ครับ เหลืออีก สิบแปดกิโลครับ ต้องลงมา เติมพลังก่อนนะอันนี้อยู่โลตัส โลตัสโบเชต ครับผม นี่ไม่ได้ปั่นนานขึ้นเขาตะคริวจะกินนะครับ อันนี้ก็เลยต้องแวะเติมน้ำมัน น้ำมันคน อยู่ใกล้ร้านพิซซ่าด้วย สี่สิบกว่าโลแล้วครับ รวมแล้ว ตอนนี้ก็สองโมงกว่าแล้วเกือบจะสามโมงแล้วด้วยแต่อากาศยังเย็นอยู่เลยนะครับ พักเติม น้ำมันคนแล้วก็จะไปต่อ แต่ถ้าเจอร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็อาจจะแวะหน่อย กลัวจะไม่มีแรงปั่น ครับ อำเภอไม่ใหญ่มากครับบัวเชด อำเภอเล็กๆ แต่แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะที่นี่วัด วัดดังๆเยอะ สุดแล้วครับไปต่อ อีกสิบแปดกิโล ข้างหน้าละ ตุนไว้แล้ว มีเสบียงตุนแล้ว โอเคเสบียงของเรา เป็นมินซีนะ ไปครับไปเจอกันกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับผม เดินทาง ตอนนี้เวลา เดี๋ยว ดูเวลาก่อน เดินทางกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ เดิน ใช้เวลาไปสามชั่วโมงกว่าไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆตะคริวก็ เริ่มจะมา นี่นะครับไปเขาศาลา อากาศดีครับไม่ร้อนนะปั่นมาก็ไม่ร้อนครับ ถึงจะตอนนี้จะสิบโมงแล้วก็ แต่ก็ไม่ร้อนนะ อากาศดี นะครับ เติมพลังอีกถึงบ้าน อ๋อขออนุญาตถอดหมวกถอดแว่น ร้อนมาก ดูเวลาก่อนนะครับ พักเหนื่อยครับ ปั่นไปทั้งหมดนะครับ หกสิบสี่จุดสี่ กิโลนะครับตอนนี้ใช้เวลาไป สามชั่วโมงกว่านะเพราะว่าผมไปเรื่อยๆช่วงขึ้นเขาก็อาจจะ ช้าหน่อย นะครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว ก็ถ้าใคร ฝาก ถ้าใครชอบนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพราะว่าผมทำส่วนมากผมทำเอ่อ YouTube ไม่มีไม่มีคอนเทนต์นะ ผมไม่อยากถ่ายรูป เก็บไว้ผมก็เลยต้องถ่ายเป็นเป็นวิดีโอแล้วก็ อัพลง YouTube เพราะว่า เก็บไว้ไว้ดูนะครับเก็บไว้ดูเฉยๆก็ <laughs> ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรอยากถ่ายก็ถ่ายอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่อง Touchindy channel นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่อง Touchindy channel แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ